สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้ววันนี้มาพบกับ Red Play หรือเรียกสั้นว่า RP อีกแล้วครับผม กับเกมที่มีชื่อว่า Resident Evil Revelation 2 กันต่อเลย ตอนนี้เป็นเนื้อเรื่องของ Barry จาก part ที่แล้วเราก็ไปเจออีเจคนหนึ่งที่ตัวใหญ่ๆ ชี้หน้าด่านาตาเลีย นี่ไง นาตาเลีย นาตาเลียเออเลยแบรี่บอกอะไร อ้าวส่ายหัวอย่างนี้หมายความว่ายังไง จำกันไม่บดจำกันบ่ได้หรือ <laughs> หน้าตาน่ากลัวมากอะตัวนี้ มีออกซิเจนเครื่องหายใจด้วย อ้าว แล้วยังไง ไม่พูดกันเนี่ย โอ้อึดอัด อเล็ก อ๋อ นี่คืออเล็กเหรอเนี่ย โอ้โหยอเล็กทำไมหน้าตาเปลี่ยนไปเนี่ย
Alex Wesker.
อเล็กเวสเกอร์เหรอ
It can't be the same woman.
ไม่เห็นเหมือนในรูปเลย
Where's Moira?
มอยล่า อยู่ไหนเธอเอาเขาไปไว้ที่ไหน
What have you done with her?
เธอทำอะไรกับเขา ฉันได้ฝังมันเรียบร้อยแล้ว อยู่ใต้ภูเขาแห่งความกลัวและความสิ้นหวัง ฮ่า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 
You killed her.
แกฆ่าเธอเหรอ ฮะ โอ้โหย ฆ่าหมอยล่าไปแล้ว มีมากกว่านั้นอีกที่ฉันฆ่าเนี่ย แบรี่ แบรี่เจ็บปวดหัวใจ แล้วตอนนี้อะไรเกิดขึ้นอีก โอ้โห ไอ้นี่มันไอ้สามขา ไอ้สามขามาแล้ว ไอ้นี่ก็หัวเราะอย่างเดียว นาตาเลียก็ไม่ทำอะไรสักอย่างเฮ้ย แบรี่เอายิงสักตัวนี่เลยโอ้ เต็มไปหมดเลยเนี่ย ยังไงเนี่ย เราต้องสู้ กับบอสตัวเนี่ย แบรี่ทางนั้น ฮ่าฮ่าฆ่ามันเลย
I'll kill you later.
ฉันจะฆ่าแกทีหลังแน่ อ้าวอ๋อยิงขึ้นไปบนฟ้า โหภาพ slow motion โอ้โหแบรี่อย่างหล่ออ่ะ ช็อตนี้นี่หล่อมาก เอา นึกว่าจะโดนทับ กระโดดหลบทัน ไปเร็วไปเร็วเร็ว
Come on, keep moving.
ไปเลย เปิดตัวมาก็
Can you walk?
เธอเดินได้ไหม ใส่หัวอย่างนี้ ภาระกูอีกแล้วล่ะสิ อ่ะแบรี่อ๋อนึกว่าแบรี่จะเดินไปไหน ฮะ นาตาเลียบอกกูติดกระเป๋าเป้มึง เฮ้ย ทำไมนาตาเลียทำหน้าโรคจิตอย่างเงี้ย จะบอกว่าชอบคนแก่ ผมชอบเนื้อเรื่องภาคนี้มากเลยนะ มันเป็นความรักระหว่างพ่อกับลูก เพลงอย่างเศร้า
Was Alex Wesker.
นั่นอเล็กเวสเกอร์เหรอ
She's responsible for the experiment 6 months ago.
เธอรับผิดชอบการ ทดลองเมื่อ6 เดือนที่แล้ว
They called her the Overseer.
ใช่ พวกเขาเรียกเธอว่าผู้ควบคุม
She took Moira away from me.
เธอพากมอยล่าไป จากฉัน
And now I'll never get... And all for fucking what?
ฉันจะไม่มีวัน ฉัน จะฆ่ามัน
I'm sorry.
ฉันขอโทษด้วยนะ
It's okay.
ไม่เป็นไร
She said she was going to be reborn.
เธอบอกว่าเธอกำลังจะไปเกิดใหม่เกิดใหม่เนี่ยนะ
Reborn how?
ยังไง
With a virus?
กับ ไวรัส เหรอ
She need my little girl.
ทำไมเขาต้อง เอาแฟนลูกของฉันไปด้วยล่ะ
Doesn't make any sense.
มันไม่สมเหตุสมผลเลย
I'm sorry. I can't
ฉัน ขอโทษนะ
remember anything else.
ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันจำอะไรไม่ได้เลย โอ้โห แล้วดูร้องครางสักขนาดนี้
Sweetie, I'm sorry.
ไม่เป็นไร ฉันขอโทษ
It's my problem, not yours.
ด้วย มันเป็นปัญหาของฉัน
Just take it easy.
มันไม่ใช่ของเธอหรอก ใจเย็นไว้ โอ้ แบรี่แบบรู้สึกอึดอัดมากที่แบบได้ข่าวว่าลูกตัวเองโดนฆ่า
Barry, are you okay?
แบรี่ คุณโอเคไหม
Yeah,
โอเค ฉันโอ เค
I was just thinking about how I used to go for walks like this with Moira and Polly.
ฉันแค่กำลัง คิดว่า ฉันเคยเดินเล่นกับมอยล่าและโพ ลี่แบบนี้อะนะ
Were you a good family?
คุณเป็นคนรักครอบครัวไหม
We tried to be.
ฮะ พวกเราพยายาม มากกว่า
Moira and I fought a lot.
มอยล่ากับฉันทะเลาะกันตลอดเลย จ นกระทั่ง
Even after she grew up.
ตอนโตก็ยังทะเลาะ กันอีก
Was it because she used bad words?
เพราะว่าเธอใช้คำไม่ดีกับคุณเหรอ
No.
เปล่า
She just did that to tick me off.
เธอก็แค่โกรธ ฉันน่ะนะ
I'm the one that drove us apart.
ฉันเป็นส่วนที่ทำให้เป็นแบบ นี้
I messed up real bad as a father.
ฉันเป็นพ่อที่ไม่ดีสักเท่าไหร่
She and Polly were playing in the house.
ตอนที่เธอกับโพลี่กำลังเล่นอยู่ ที่บ้าน
I forgot to lock up my guns.
ฉันลืมล็อกปืนของฉัน แล้ว ก็มอยล่า
And Moira
เธอ โพลี่เกิดอุบัติเหตุนะ
Polly had an accident.
Was it Moira's fault?
เป็นความผิดของมอยล่าเหรอ
No, it was mine.
เปล่า มันเป็นความผิดของฉันเองแต่
But I raised my voice at her, and
ว่าฉันก็ขึ้นเสียงกับเธอ
I guess I never really got around to taking the blame.
และฉันก็คิด ว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรนอกจากที่จะ
Polly survived, thank God.
โบยความ ผิด
But not me and Moira.
โพลี่รอดชีวิต
We started drifting apart.
ขอบคุณพระเจ้า แต่พวกเราก็เริ่มตีตัวออกห่างกัน
I think she still loved you.
ฉันคิดว่าเธอยังคงรักคุณอยู่นะ
I appreciate you saying that.
ฉันดีใจนะที่เธอพูดแบบเนี้ย
Well, I'll tell you this much.
แต่ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ
I couldn't save her.
ถึงฉันจะช่วยลูกฉันไม่ได้
I'm gonna save you.
แต่ฉันก็จะช่วยเธอเอง
I promise I'll get you off this island.
ฉันสัญญา ว่าฉันจะพาเธอออกไป จากเกาะนี้
I know.
ฉัน รู้
Thanks, Barry.
ขอบคุณนะแบรี่ อย่างน้อยเขาก็ไม่สามารถช่วยลูกเขาได้อย่างน้อย ก็คือ ว่านาตาเลียเป็น
It's okay.
ตัวแทนของลูกเขา
I can walk now.
โอเค ฉันโอเค แล้วป
All right, partner.
ล่อยฉันลงเถอะ
Down you go.
โอเคได้เลย คู่หู เพลงก็ยังเศร้า อ้าว หายเศร้าซะงั้น เปลี่ยนอารมณ์เร็วๆ หลังจากที่ไม่ได้เล่น Resident Evil มานาน ขอเช็คกัน ปืนนี่กระสุนเหลือเยอะไม่เป็นไร
How are we gonna get back to the surface?
ต้องไปไกลแค่ไหนเนี่ยกว่าจะถึงข้างบนได้ แสดงว่า แบรี่ต้องการที่จะขึ้นไปข้างบนนั้นน่าจะขึ้นไปตรงตึกนั้นวะแต่ตึกนั้นมันก็ผ่านมาแล้วนี่ถ้าเกิดเขาทะลุย้อนสอนกลับไปที่เดิมนะ แสดงว่าแบรี่กำลังจะไปที่โรงงานแน่ๆ เพราะว่าอย่างแคร์กับหมอยล่าเนี่ยไปจากโรงงานผ่าน ไอ้ท่อเนี่ยท่อระบายน้ำเนี่ย เพื่อไปที่ตึกใหญ่นั้นแต่แบรี่กลับมาจากตึกใหญ่นั้นเพื่อมาที่นี่โอ้โห <laughs> แล้วก็จะไปที่โรงงาน โอเค สลับกันหมด
We're not any safer down here.
ที่นี่มันไม่ปลอดภัย อ่ะเธอโอเคไหม
You okay?
Yeah, are you?
โอเคแล้วคุณล่ะ อ้าวแล้วบอยลี่เอ้ยแล้วแบรี่มึงไม่พูดหน่อยวะ เอ แต่ซอมบี้อย่างเยอะอะตรงเนี้ย โอ้โหแมลงสาบแมลงสาบนี่แน่ นี่แน่ โอ้ยตัวนั้นเดินมาอย่างรวดเร็วตัวนี่เอ้าเฮ้ยโอ้ยเกือบโดน หลบทัน โอ้ย ตรงนั้นมีอีกหนึ่งตัวโหนอนกันอย่างเยอะเลยขึ้นมาเนี่ยโอ้ยกระโดดไปแต่ไหนนี่แน่ ปืนแบรี่นี่อย่างแรงอ่ะโอ้ยนั่นกระโดดลงมาอีกไม่ต้องไม่ต้องนี่ ขึ้นไปก่อน มีเพชรให้เก็บ มีพลอยเอ้า อุ้ยไม่ใช่นี่เป็นอิฐของนาตาเลียอู้ เอ้าเราไปยืนอะไรตรงนั้นเนี่ยนาตาเลียโอ้โหซอมบี้ขึ้นกูลงก็ได้ หนีก่อนละเอานาตาเลีย หนีไปไหนเนี่ยน่ะ ยืนอยู่นั่นน่ะ ตามมาละ มีปืน เอาไม่ได้อ่ะไม่รู้ทำยังไงโอ้โหตัวนั้นวิ่งมาอย่างรวดเร็ว ดิ่งเลย นี่แน่ เรียบร้อย นี่ไงทางที่แคร์กับหมอยล่ามา ที่เจอลุงแก่ๆคนหนึ่ง อ้าว นั่นลุงนี่นา โอ้โห
Is he?
นั่นเขาเหรอ
Leave him be.
ใช่ เขาตายแล้ว
Poor man.
น่าสงสาร
He died all alone.
จังเขาตายอย่างโดดเดี่ยว อ้าวนี่มันโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอโทรศัพท์มอยล่านี่ นี่มันของมอยล่านี่
This is Moira's.
เฮ้ย iPhone 5 มันมีซิมด้วยเหรอวะ แม่โพลี่ นี่ฉันเองฉันคิดว่าฉันน่าจะจบตรงนี้แล้วแหละ ฉันต้องการที่จะบอกพวกคุณว่าฉันรักพวกคุณนะ และแบรี่ พ่อ ฉันขอโทษด้วยที่เป็นลูกสาวที่ไม่ดีไม่ลูกลูกเป็นคนดีแบรี่ โอ้เจ็บปวดพ่อเจ็บปวด
I'm here.
พ่ออยู่นี่แล้ว ลูก
Let's go.
ไปกันเถอะ
I'm gonna wreck this island for what it did to her.
ฉันจะถล่ม เมืองนี้ให้เละไปเลยเกาะนี้กับสะสมกับที่มันทำกับลูก เรา ตอนนี้เราก็ได้
Let's get out of here first.
กุญแจ มา
Stay close, okay?
อย่างแรกออกไปจากที่นี่ อย่าอยู่ห่างจากฉันนะโอเค โอเคมีจดหมาย บันทึกของชายแก่วันที่ 19 เดือน 7 1988 ฉันต้องการที่จะฝึกภาษาอังกฤษดังนั้นฉันจึงเขียนไดอารี่ขึ้นมาทุกวันทุกวันที่ฉันเขียนนั้นมันไม่มีความหมายเลยแต่ตอนนี้ฉันมีเหตุผลที่ดีแล้วที่จะเขียนมัน วันแรก วันนี้เป็นวันที่จะมีเด็กคนหนึ่งลืมตาดูโลกแม่ของเธอนั้นมอบชื่อเธอก็คือชื่อไอรีนา มันเป็นชื่อของยายเธอฉันไม่เห็นด้วยเลยแต่ฉันก็ไม่สามารถที่จะเถียงชนะผู้หญิงหัวดื้อคนนั้นได้ เธอมีตาและจมูกเหมือนกับพ่อของเธอแต่เธอก็มีปากเหมือนกับแม่ของเธอ พวกเรานั้นจะเลี้ยงดูเธอให้เติบโตให้แข็งแรง ปีนี้ที่เกาะนี้ เป็นปีที่ดีมากและธุรกิจเหมืองของพวกเราก็เป็นไปได้ด้วยดีชีวิตฉันมีแต่สิ่งดีๆและฉันก็ต้องการให้อารีนานั้นรู้สึกดีแบบนี้เหมือนกันด้วยเมื่อเธอโตขึ้นเพราะมันเป็นความรับผิดชอบของฉันในฐานะพ่อคนหนึ่งวันที่ 19 เดือน 7 1994 อารีนาอายุครบ 6 ขวบแล้วเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือเกิน เธอชอบที่จะเลียนแบบแม่ของเธอแต่แม่ของเธอนั้นเกลียดมากเลยเพราะว่าการเลียนแบบนั้นค่อนข้างที่จะเหมือน เธอนั้นเป็นคนฉลาดและก็ชอบการคำนวณชอบการคิดเลข เหมือนกับยายของเธอเลย อารีนารอยยิ้มของอารีนานั้นช่วยบรรเทาอาการกังวลของฉันได้แต่ตอนนี้เหมืองเกิดอุบัติเหตุทำให้เราต้องขาดสภาพคล่องทางการเงิน ทำให้เกาะแห่งนี้มีสภาพที่เลวร้ายมากที่สุดเท่าที่จะเคยมีมา ฉันอาจจะต้องตกงานก็ได้ แต่นี่ไม่ใช่เวลาที่ฉันจะต้องมานั่งกังวลเกาะแห่งนี้คือบ้านของพวกเราฉันต้องการที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับเธอดังนั้นมันเป็นความรับผิดชอบของฉัน วันที่ 19 เดือน 7 ปี 2000 อารีนาอายุครบ 12 ขวบแล้วเธอเริ่มที่จะเป็นคนหัวดื้อเหมือนแม่ของเธอเข้าไปทุกวัน ฉันไม่เข้าใจผู้หญิงจริงๆเลย และตอนนี้ฉันก็ลำบากใจมากเพราะว่าเธอต้องการเงินแล้วก็ต้องการอะไรอีกมากมาย ถ้าพูดถึงผู้หญิงและเงินแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้ามาที่เกาะแห่งนี้อ๋อน่าจะเป็นอเล็กแน่ๆ เธอสัญญาว่าจะกอบกู้เศรษฐกิจให้กลับคืนมาฉันได้งาน แล้วก็เขาก็ยังช่วยสร้างเครื่องอำนวยความสะดวกในเหมืองด้วย ฉันคิดว่าเหมืองมันเจ๊งไปแล้วนะคิดว่าเหมืองมันน่าจะจบลงแต่ว่าเธอสามารถที่จะกู้คืนมาได้ เธอเป็นที่รักใคร่ของทุกคน พวกเขาเรียกเธอว่าผู้ช่วยชีวิต เธอเป็นผู้มีพระคุณกับพวกเรา แม่ของฉันเคยบอกว่าอย่าเชื่อใจพวกคนรวยพวกคนจนยังมีความน่าเชื่อถือมากกว่าพวกคนรวยพวกนั้นซะอีก มันเป็นคำแนะนำที่ดี แต่ผู้หญิงคนรวยคนนั้นก็ยังช่วยพวกเรา แหมมันช่วยเพราะหวังผลอะไรสักอย่างแน่ๆแหมดูก็รู้โถ่เอ้ย วันที่ 19 เดือน 7 2008 ตอนนี้อารีนาอายุครบ 20 แล้วเป็นวันเกิดของเธอ ฉันกำลังจะไปฉลอง แต่ฉันก็ยังกังวลอยู่ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเธอกำลังจะไปทำงานที่เหมืองแล้ว ฉันน่ะคัดค้านจากเธอนะ แต่ยังไงเธอก็ไม่ฟังฉัน เพราะเธอก็ไม่ฟังฉันมาเป็นปีแล้ว ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย อารีนาเริ่มที่จะเป็นคนหัวดื้อ เหมือนกับพ่อของเธอ เธอเคยพูด และฉันก็คิดว่าเธอพูดถูก นี่ก็เป็นปีแล้วนะ ที่เธอจากพวกเราไป ที่รัก อ๋อแสดงว่าแฟนของลุงคนที่นอนตายคนเนี่ย น่าจะตายในปี 2008 นี่แหละ มาปีนึงละ อ๋อจะเป็นปี 2007 แต่ฉันก็ไม่เชื่อใจผู้คนพวกนั้นซะด้วย มีบางอย่างที่มันดูแปลกๆ แต่ว่าทุกคนก็ยังคิดว่าฉันเป็นพวกไอ้แก่หัวโบราณ บางทีอาจจะเป็นที่อารีนาด้วยก็ได้ที่คิดแบบนั้น แต่ฉันก็รู้ว่าฉันคิดถูก และฉันหวังว่าอารีนาจะรู้ตัวเข้าสักวันหนึ่งเร็วๆนี้ วันที่ 19 เดือน 7 2009 ฉันไม่ได้เจออารีนามาเกือบปีแล้ว มีบางอย่างที่แย่ๆเกิดขึ้นในบ้านของพวกเรา ผู้คนล้มป่วย แล้วก็มีบางอย่างที่ฉันไม่สามารถจะอธิบายได้ ฉันรู้ว่าเป็นเพราะผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงที่มีรอยยิ้มปีศาจ นี่คือบ้านของอารีนา แต่ตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้ว ฉันก็ออกจากเมืองนี้ แล้วก็ทิ้งทุกอย่าง แต่เกาะแห่งนี้คือบ้านของฉัน ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ไม่มีที่ไปสำหรับฉันแล้ว และฉันก็มาอยู่ที่ท่อระบายน้ำ ฉันอาศัยอยู่ที่นี่ ทุกอย่างมันเลวร้ายลง ฉันรู้ อารีนา ขอให้เธอปลอดภัยนะ ฉันจะตามหาเธอ ฉันสัญญา เพราะเธอคือทุกสิ่งที่พ่อของเธอทิ้งไว้ให้กับฉัน อ๋อ แสดงว่าพ่อของอารีนาเนี่ย อีลีนาเนี่ย น่าจะเป็นลูกของชายแก่คนนี้ น่าสงสารมากเลยนะ ที่แบบต้องมานั่งนอนตายที่นี่ แล้วก็ไม่ได้เจอหลาน รู้สึกเหมือนกับว่าครอบครัวในเกาะเนี่ย รู้สึกว่าจะสูญเสีย คนมากมาย เพราะว่าอีอเล็กเวสเกอร์เนี่ย ดังนั้นเราน่าจะต้องสานเจตนารมณ์โดยการไปฆ่ามัน เพราะว่าแบรี่เราก็สูญเสียลูกเหมือนกัน อ่ะ เราต้องรีบเดินทางไป แต่ไม่อยากจะเชื่อนะว่ามอยล่าจะตายจริงๆเนี่ย แล้วแบรี่ไม่มาหาแคร์เลยนะ พูดถึงแต่มอยล่าอย่างเดียว โหจะอย่างกว้างอะ ดูดิ โหมีหนูด้วย มีซอมบี้อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวมันต้องฟื้นขึ้นมาแน่ๆ ขอดูก้นนาตาเลียก่อน นะ service โอ้ยตัวนี้ไม่ฟื้นใช่ไหม แล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย
A dead end.
ทางตัน
Looks like we can open the sluice from higher up.
ดูเหมือนว่าพวกเราน่า จะเปิดไอ้รางน้ำนี้ได้นะจากที่ไหนสูงๆสักที่หนึ่ง แล้วที่ไหนอ่ะ มันไม่รู้หลังจากที่โง่มานานนะครับเราก็เจอละแหมมีรูตรงนี้ก็ไม่บอกโอ้ อันนี้น่าจะเป็นท่อเหมือนว่าเป็นประมาณว่าที่กั้นน้ำอ่ะ เราต้องเปิดทางนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆโหมีซอมบี้นาตาเลียจะโดนไหมเนี่ย กระโดดได้ปะโอ้โหกระโดดได้ไกลเหมือนกันเนี่ย
Can you open the sluice from that side?
นาตาเลีย เปิด ประตูท่อระบายน้ำหน่อย
Okay, hang on!
โอเครอแป๊บนึง ได้แผนที่มาเรียบร้อย อันนี้แล้วก็ กดอ๋อกด A รัวๆ โหแล้วเปิดอย่างช้าเลย เด็กนี่ก็แรงเยอะนะเนี่ยน่าจะหนักน่าดู <laughs> ยังเปิดได้ เยี่ยมมากนาตาเลียไปต่อเลย แสดงว่าน่าจะมีหลายอัน หูซอมบี้ตัวนี้จะกัดขาเราไหม ไม่ได้แดกกูหรอก ได้กระสุนปืนไรเฟิล โอ้โหทางนี้น่าจะต้องเป็นอีกทางนึงแหละอ่ะนาตาเลียไม่เดินไปให้ด้วยนะอู้ต้องมานั่งเดินเองอีก โอ้โหตัวนี้ไม่ตื่นนะไม่ตื่น นอนไปเถอะ หลับให้สบาย รีบบุญก่อนโอ้โหซอมบี้โผล่มาอีก เอาแล้วไง งานเข้าแบรี่จัดการ เต็มเต็มหัวโอ้โหอย่างแม่น อ่ะคราวนี้ก็ได้ละ หมุนให้เรียบร้อย ไม่มีตลบหลังนะกลัวมากเลยข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวตบกระบาลนาตาเลียทีตายเลย เรียบร้อย ลุย โอ้โหเสียงอะไรเนี่ย มีซอมบี้เหรอ เดี๋ยวเก็บของก่อน นี่ ดินปืนระเบิดควัน อันนี้ ติดกระสุนให้เรียบร้อยนะได้รูบี้มาอีก250ยิงเต็มหัวอ้าวไม่โดนอีกโอ้ เอาไหนเอาหุยอยู่ข้างๆมาแต่เมื่อไหร่วะนี่แหละนี่แหละ โอ้โหตัวนั้นคานพางตัวเหรอพางตัว ตอนนั้นมีลังอีกทุบลังก่อนได้กระสุนมาอ้าวตัวนั้นยังไม่ตายเหรอ อึดอะไรขนาดนี้วะนี่เนี่ย ปะนาตาเลียไปต่อ ตัวนี้ตัวนี้ตัวที่เมื่อกี้ยิงไป แล้วก็ ทางนั้นนี่ไง อ้าว แบรี่
Barry, shoot this thing in my way.
ยิงเปิดทางให้ฉันหน่อย ยังไงอะ แต่แป๊บหนึ่งนะ อ๋อใช้ปืนยิงได้เลยเหรอ อ๋อยิงไม้ตรงนี้ ใช่ด้วย ขอบคุณมาก ไปต่อนาตาเลีย ประตูเปิดน้ำ
Got it.
โอเค นะ เดี๋ยวดูซอมบี้ตัวนี้ดิหูอยู่ใกล้ๆด้วยมันจะลุกขึ้นมาปะเนี่ย เอ้ยโอ้โหตอนนี้แบรี่โดนลุมทึ่งอยู่นะครับตอนนี้ซอมบี้3ตัวลุมตบไป1ที2ที3ที4ทีแล้วครับโอ้โหตอนนี้แบรี่กำลัง อยู่โอ้โหโดน5ที ดีนะไม่เป็นไร <laughs> มีหมาซอมบี้อีก กิน herb ใช้กิน herb ก่อนละกันแล้วเก็บ มาทำไม โอ้โหทางนี้ หลบไม่ทันหมาซอมบี้โอ้โหโดนอีก ให้ตาตาเลียเดินไปก่อนเลยเดี๋ยวซอมบี้มา ไม่ไว้ใจอีซอมบี้ที่นอนตัวเมื่อกี้ ให้แบรี่โดนหลุมถึงไปก่อน อ้าว มาอีก โอ้โห และแล้ว หลบหลบก่อนโหซอมบี้โหทางตันแล้ว ดิงโอ้โหโดนอีก จะตายไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวยิงระเบิดก่อนยิงระเบิดก่อน โอ้โหโดนอีก เอา ไม่ระเบิดเอ้าแล้วมันเป็นระเบิดควันเหรอ ซอมบี้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยจะตายอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนโอ้ยเดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนโดนกัดอีกตายปะเนี่ยตายปะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวปาระเบิดไฟก่อนโอ้ยไม่ไหวแล้วนี่แน่ โอ้ยหิวเลือดแป๊บ เกือบตายแล้ว ดีนะเล่น easy นี่แน่นี่แน่เต็มหัวเต็มหัวเต็มหัว ข้างบนข้างบนเอาลูกกระสุนหมดอีกโอ้ มาอีก2ตัวใช่ไหมนี่ไอ้โง่ไอ้ซอมบี้โง่โอ้ยโดนลุมถึง เปิดทางให้นาตาเลียเรียบร้อย นะไปเลยโอ้ซอมบี้ตัวนี้โอ้โหมีอีก2ตัว อ้าว แบรี่โดนลุมถึงตอนนี้อ่ะลงไปอ้าวลงไปไม่ได้อีกโอ้ย อ๋อเราใส่อ๋อนี่ไงไปฝั่งนู้นไงเราต้องอ้อมไปฝั่งนู้นก่อน รีบไปก่อน นาตาเลียไม่ค่อยปลอดภัย ทางนี้เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะข้างเขาโอ้ยตัวนี้ลุกขึ้นมาอีกโอ้ยไปก่อนแล้ว โอ้โหทางหน้าข้างหลังเลย แบรี่ช่วยหน่อย เดี๋ยวยิงถังแก๊สนี่แน่ ไหนตัวข้างหลังเหรอข้างหลังเหรอ ตายด้วยตัวนี้อ้าวโอ้โห โดนไฟไม่ได้ ดีนะไม่ตาย คราวนี้เราก็ น่าจะ อ้าวยังลงไม่ได้อีกโอ้โห เดี๋ยวอะไร กิน herb เนี่ยน่าจะลงไปได้แล้วมั้ง เจอแบรี่จะได้ปลอดภัยหน่อย เจอแต่ซอมบี้แบบตอนที่แบบ นาตาเลียมันทำอะไรไม่ได้อะอิฐก็ไม่มี หาอิฐไม่เจอนะเนี่ย ถ้ามีอิฐมันจะสามารถแบบทำอุ้ยตัวนี้ เฮ้ยมันเหมือนมีตัวล่องหนโอ้โหแบรี่เปิดทางเร็ว ตัวล่องหนนี่ถ้าโดนทีเดียวน่าจะตายอ่ะเดี๋ยวต้องรีบก่อนนะเดี๋ยวนาตาเลียตาย โหเรามีวาล์วก่อนอ่ะเปิดวาล์วก่อนเร็ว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 โอ้ยซอมบี้ตัวนั้น ดีนะมันโง่มันเดินไปทางนู้น เร็ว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  ลุ้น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  กลัวไอตัวล่องหนมากที่สุดแล้วเนี่ย ข้างๆหูเลย ขึ้นไปก่อนแล้วต้องขึ้นไปก่อน เยี่ยม แบรี่โอ้โหข้างล่างก็มี เดี๋ยวอย่าพึ่ง monster monster แป๊บนึง โอ้ย ไหนอยู่ตรงไหนเอ้ามองไม่เห็นน่ะ โหยนาตาเลียวิ่งฝ่าไปเลยแล้วกัน อ้าวแบรี่โดนลุมถึงอยู่นั่นน่ะ โอ้ยเดี๋ยว หลบก่อนโอ้ย ลุ้นเดี๋ยวลองยิงไอ้ระเบิดควันก่อน เจอมาแล้ว อ้าวกระสุนอีกรู้กำลังจะยิงอยู่บอกอยู่นั่นน่ะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย ชี้ตั้งแต่ข้างบนใครจะไปเห็นวะโอ้ แล้วตอนนี้นาตาเลียโดนไหมเนี่ย มันเหมือนกับ เสียงข้างๆหูเลย รีบไปก่อน ไม่สู้ รู้ตำแหน่งไปก็ไม่มีประโยชน์ ตอนนี้มุดมาตรงนี้น่าจะถึงแบรี่แล้วแหละ เร็วไปหาแบรี่เร็ว อ้าวจะกั้นอยู่อีกโอ้โหแล้วมันอยู่ข้างในเนี่ยนะ โอ้แบรี่งานเข้าแล้ว นาตา เลียเปิด
Natalia, see if you can get this open.
ประตูเร็ว มันใกล้มาแล้วอ้าวไหนใกล้ตรงไหนอ่ะไม่เห็น ยิงควันก่อน ไหนว่าไม่เห็นน่ะเฮ้ย มันใกล้ตรงไหนไม่รู้อ่ะโอ้ยเอางี้แล้วกัน ชี้ไปหาไม่เจอ
There's something ahead. Be careful.
อ่ะ งั้นเปิดประตูก่อนให้แบรี่เข้ามาก่อนเดี๋ยวแบรี่โดนลุมถึงกินแสดงว่าไม่ได้อยู่ข้างในนะอยู่ข้างนอก เร็วเอา โอ้โหโดนซอมบี้ตบอีก โอ้โหไม่น่ารอดอะเจออย่างนี้ไม่น่ารอดโอ้โห แบลลี่ยิงดิ เอ้าโอ้โหแล้วแบลลี่ทำไมหันไปตรงนู้นเนี่ย นี่แน่
It's getting closer!
เอา ยังไงโอ้ยเมื่อกี้ มันชอบหันหลังมาอยู่เรื่อยเลยโอ้โห ลุ้นลุ้นลุ้นเร็ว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 เปิดเปิดเปิดแบลลี่เข้ามาก่อนเลยเร็ว เฮ้ย เร็ว
Still in one piece?
ครบ3-2ไหมมึงอะครบ3-2ไหมเร็วๆรีบเข้ามา
I'm a sluice master.
ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านประตูเปิดน้ำน่ะ โอ้ย นึกว่าจะไม่รอด แต่สารภาพว่าเมื่อกี้ตายไปตาหนึ่งนะเจอไอตัวล่องหนนั่นแหละ อย่างโหดอะถ้าเราโดนมันกัดทีเดียวตายเลยปิดฉากจบเลย เลยลุ้นไง เฮ้ย อ่ะนาตาเลียข้ามมาละไปต่อ
The monster isn't coming.
เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรปะเนี่ย ไม่มีเนาะ นึกว่าเสียงบอส เจอประตูแล้ว เข้าไป นี่เราออกมาข้างนอกแล้ว โอเคตอนนี้ก็ save point ละยังไงผมขอจบ part นี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนละ กันนะครับแล้วยังไงพบกัน
Okay, we're out.
ใหม่ part หน้า
Now to pick up Wesker's trail.
สวัสดีครับ
Right.